สวัสดีครับพบกับพวกเราสองคนนะครับเที่ยวได้ไรนะครับผมวันนี้
สวัสดีครับ วันนี้มารูปแบบแปลกๆแล้ว
แปลกๆ <laughs> ด้วยความที่ว่าผมขายรถไปแล้ว
เรียบร้อยครับ
ผมไม่มีนินจาผมเหลืออยู่แล้วนะครับเหลือแค่รถใหญ่ก็เลยคิดว่าตอนนี้เรามีกันสองคนก็เลยโอเคงั้นไปรถใหญ่กันด้วยกันแล้วกันง่ายดี
ใช่ครับแล้วก็
นะฮะ
วันนี้ทริปของเราว่าจะไปบางกะเจ้านะครับไปแถวบางกะเจ้าก็คือมันมีจุดหมายอยู่ประมาณ
อืม
2-3 ที่แหละที่เราจะไปนะครับก็เดี๋ยวไปดูว่า อะไรยังไงบ้าง
ได้โอเค
ป่ะถ้างั้น
อย่างนั้นเดี๋ยวไปกัน
ตอนนี้นะครับเรากำลังคือเราสตาร์ทจากบางแคแล้วก็เข้าเส้นกาญจนานะครับแล้วก็ไปเส้นพระราม2แล้วค่อยเลี้ยวขวาเข้าไปทางพระประแดง
อ่า มันจะเป็นสุขสวัสดิ์พระประแดงใช่
ส่วนพระประแดงใช่ก็คือมุ่งหน้าไปทางท่าเรือข้ามฟากนะครับที่จะไปปู่เจ้า
ถูกต้อง
แต่ไม่ได้ข้ามฟากนะยังอยู่ฝั่งนี้อยู่นะครับ
เขาเรียกว่าของเรามาเรียกฝั่งอะไรพี่ฝั่ง
ฝั่งธนใช่ไหม
ฝั่งธนฝั่งธน หรือ
ถ้าคนหนึ่งต้องทนเนี่ยอีกคนก็เป็นพระนคร
ใช่ ฮะ
หลักๆเลยเรามันมีเขาเรียกหาดบางกะเจ้านะครับซึ่งคือหลายๆคนก็จะรู้ว่าคือถ้าพูดถึงทะเลกรุงเทพเนี่ยก็มักจะเป็นบางขุนเทียน
อ่า ใช่หรือไม่ก็สวนสยาม
แล้วก็ข้างๆเขาจะมีวัดเดี๋ยวเราตามสไตล์เราเนอะก็ต้องไปไหว้เอาฤกษ์เอาชัยกันก่อน
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเราไปดูกัน
โอเคครับ อ่ะครับตอนนี้เรามาถึงจุดหมายจุดแรกกันแล้วนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ไหนพี่
วัดจากแดงนะครับ
อำเภอ
อะไรวะ โยนมาไม่มีจังหวัดแต่คนเลยสคริปต์ก็ไม่ได้มี
โอเค โอเคงั้นเดี๋ยวแปะไว้เหมือนเดิมนะตอนนี้ก็ location เป็นไงบ้างพี่เป้โดยรอบ
คือถ้าขับเข้ามาด้านในเนี่ยเข้ามาก็จะเห็นอันนี้แล้วก็เห็นเป็นริมน้ำเลย
ๆอ่า อืม
ซึ่งข้างหน้าก็จะมีมาตรการรักษาความปลอดภัยมีตรวจวัดไข้อะไรก็จะมี
ครับ อ๋อ
หลวงพ่อนั่งอยู่
หลวงพ่อนั่งอยู่กี่องค์เพื่อ
เอาอย่างเป็นวัดที่อยู่ริมน้ำแล้วก็บรรยากาศดีเนี่ยเข้ามาเนี่ยเห็นไหมจะคือเงียบมากแล้วก็แบบมาสบายๆขนาดนี้วันหยุดนะ
อ่า อืม อืม
ก็เดี๋ยวเรามา ไหว้พระเอาฤกษ์เอาชัยกันก่อน
ดีครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ตรงวิวด้านหลังของวัดจากแดงกันแล้วนะครับซึ่งด้านหลังเนี่ยก็จะเป็น แม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม
เจ้าพระยาที่จะออกไปคือ
คือตรงนี้มัน
เอาตรงเขตอะมันจะงงๆคือที่เราอยู่ตรงเนี้ยเป็นสมุทรปราการนะ
อ่า อ่าใช่
แล้วคือข้ามไปนู้นนะเป็นยังคือรู้สึกจะเป็นสมุทรปราการแต่ว่า
อืม
ถ้าเราข้ามอีกฝั่งหนึ่งมันจะเป็นกรุงเทพซึ่งมันแบ่งเขตงงๆมากเลย ทีนี้สังเกตวิวคือแบบเนี้ยเราออกมาเรามีแบบ
ใช่
เขาเรียกอะไรอ่ะมีตู้คอนเทนเนอร์เป็นท่าเรือเป็นแบบ
อืมมันเหมือนกับเป็นท่าขนส่งสินค้านะครับตรงนั้น
ซึ่งเราออกจากกรุงเทพมาครึ่งชั่วโมงเอง
ประมาณครึ่งชั่วโมงได้
จากบางแคครึ่งชั่วโมงเองก็คือเนี่ยลมดีวิวดีบรรยากาศดีเงียบสงบสำหรับสายที่ชอบอะไรเงียบๆเหมือนเราสองคนเนี่ยก็
เดี๋ยว สายชิลเนาะสายชิลอย่างพวกเรา
วัดจากแดงแล้วก็คือที่เนี่ยด้วยความที่เป็นบางกะเจ้าเนี่ยมันมีที่เที่ยวเยอะอยู่แล้ว วัดจากแดงก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันดีกว่า
ได้ครับก็ไปที่ไหนพี่เป้
เป็นอยู่ข้างๆนี้เองที่เราบอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปว่าเป็นหาดบางกะเจ้า
อืม
คือจริงๆมันคืออยู่ในสวน
อืม
เฉลิมพระเกียรติอะไรสักอย่างเนี่ยคือเข้ามาทางเดียวกันเลยครับเราแค่ออกจากวัดไปนิดเดียวแล้วก็เลี้ยวออกไปแต่เดี๋ยวเราไปดูกัน
อ่ะฮะ โอเค ไป เอาละครับตอนนี้พวกเรามาถึงที่นี่แล้วครับผมสวนเฉลิมพระเกียรตินะครับผมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเฉลิมครบรอบ80 พรรษานะครับ
ออกมาจากวัดจากแดงเมื่อกี้5 นาทีเท่านั้นออกมา
อืม ไม่ถึงด้วยซ้ำไป
มันออกไม่ถึง5 นาทีด้วย ก็จริงๆเข้ามาเนี่ยก็จะเจอวงเวียนนะครับแล้วก็จอดรถอยู่ซ้ายมือแล้วก็
<laughs> อืม อืม
ถ้าเลยจากที่จอดรถเข้าไปเมื่อกี้คือเราเข้าไปแล้วมันเป็นสถานี
อืม เพาะชำ
เพาะชำเพาะต้นกล้าอะไรแบบนี้นะครับก็คือเข้าไปสุดแค่นั้นแหละแล้วก็
อ่า อืม
เหมือนถ้าใครเขาจะไปดูต้นกล้าแล้วก็เข้าไปได้แต่ว่ามันตันเข้าไปนิดเดียว
อ่า ก็คือเรียกว่าอะไรอะเข้าไปได้แต่มันไม่สามารถไปจอดรถหรือไม่สามารถที่จะเข้าไปในส่วนที่ลึกกว่านั้นได้นะครับ
ใช่
ก็ทางที่ดีนะเราจอดรถแค่ตรงด้านหน้านะครับแล้วก็เราก็เดินเล่นเข้าไปข้างในดีกว่า
ใช่เข้ามาแล้วก็จะเห็นเนี่ย
นะครับ
แล้วก็มีทางเข้าดูร่มรื่นแต่แดดไม่ร่มเลย
อ่ะ อาจะมี ซึ่งสถานที่ตรงนี้มันถือเป็นสถานที่ราชการนะคือเขาจะมีเวลาให้เข้านะซึ่งตรงนี้ผมมองว่านอกจากเป็นโครงการพระราชดำริแล้วอะมันจะเป็น ส่วนที่เขาบอกว่าสามารถเข้ามาวิ่งจ็อกกิ้งปั่นจักรยานออกกำลังกายได้ด้วยนะครับแล้วก็น่าจะมีจุดที่แบบว่าสามารถถ่ายรูปสวยๆด้วยแหละ
ใช่เพราะอันนี้ข้างในมันเหมือนเป็นทางปั่นจักรยานอยู่คือ
นะ
ถ้าที่เขาแชร์กันในเน็ตที่เป็นสวนที่มาปั่นจักรยานบางกะเจ้าอ่ะมันไม่ใช่ตรงนี้นะมันจะเป็นอีกสวนหนึ่งชื่ออะไรไม่รู้แต่ก็คือมาปั่นจักรยานได้เหมือนกัน
อืม ได้อย่างนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน เอาละครับเมื่อกี้ก็มาเจอละทางที่จะไปชายหาด
คือจากตรงที่เราพูดเมื่อกี้ที่เป็นหน้าป้ายแล้วมันก็จะมีสะพานข้ามมาซึ่งเราข้ามสะพานมาใช่ไหม
ตรงโน้นตรงโน้น อ่า ใช่ใช่ใช่ ซึ่งข้ามไปทำไม
คือเดินตรงเข้ามาหลังป้ายเลยครับมันก็จะมาโผล่ที่อันนี้เลยคือก็คือใกล้กว่านั่นเองแต่เราไปอ้อมกันมาทำไมตรงนี้เขาจะมีอะไรเนี่ย
เออ อืม ตรงนั้นใช่ไหม
ใช่ เรียกอะไรอะที่ทำการเหรอหน่วยงานของที่เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่เดี๋ยวเราเดินเลยมาเลยเราค่อยไปดูทางออก
อืม โอเค
ตอนขาออกแล้วกันเราตรงนี้เราใกล้ทะเลแล้วเดี๋ยวเราไปทะเลก่อน
ไปงั้นเดี๋ยวตามมา ซึ่งและเราก็เจอแล้วนะครับผมที่เขาเรียกว่าเป็นหาดทราย
ไม่ถึง100 เมตร
นะครับ ตรงนี้เลย มีเขาเรียกว่าฝายชะลอคลื่นมีไม้ไผ่ชะลอคลื่นด้วย นะครับตรงไกลๆตรงนู้น
คือมันเป็นหน้าเหมือนชายเลนแหละเหมือนป่าชายเลนอย่างเงี้ย
อ่า มันป่าชายเลน
แล้วก็เป็นเหมือนเป็นริมทะเลเขาก็เลยแบบเหมือนเรียกว่าเป็นหาดบางกะเจ้าเนาะ
อืม อืม
มันเหมือนหาดจริงนะถ้ามันไม่มีต้นไม้อะ
อืม
จริงๆเป็นทรายจริง
เออ
เป็นทรายเลย
เป็นทรายเหมือนทรายหาดเลยจริงๆอ่ะ ขยะมันทำให้ location มันไม่สวย
แต่ถ้าเท่าที่เรานึกออกนะก็คือขยะเนี่ยไม่น่าจะมาจากนักท่องเที่ยวหรอกเพราะอันนี้มันเป็นริม
อืม ริมแม่น้ำ
แม่น้ำซึ่งมันน่าจะพัดมาจาก แม่น้ำมากกว่า
ซึ่งเป็นเหมือนกับ มันเป็นทรายอ่ะเป็นแค่หาดทรายแคบๆแค่นั้นเองนะครับไม่มีอะไรมากกว่านั้นนะแต่ถามว่าถ้าอยากจะหา location ที่แบบว่าดูแบบเป็นธรรมชาติธรรมชาติหน่อยไปถ่ายรูปแบบใกล้ๆสถานที่ใกล้ๆกรุงเทพอะไรประมาณเนี้ยที่นี่ก็ถือว่าโอเคนะครับ
คือจริงๆถ้าไม่ร้อนอ่ะ
อืม
โอเคเลย
อืม
ตรงนั้นมีคนเดินมาด้วย
มีคนเดินเล่นอยู่
อยู่ริบๆไม่แน่ใจนะว่าที่เนี่ยมันทะลุกับวัดจากแดงเมื่อกี้ได้หรือเปล่าเพราะว่ามันอยู่ติดกันจริงๆมันอยู่ติดกัน
อืม โอเคจากนั้นก็เดี๋ยวเราไป แล้วนะครับตอนนี้เรา
ครับผมเราอยู่หน้าร้าน Chubby papaya นะครับ
ครับผมเป็นร้านที่เรียกว่า
เขาเรียกว่าร้านอาหารฟิวชั่น อีสานฟิวชั่น
อ่า
เป็นอาหารอีสานผสมกับแบบฟิวชั่นมีร่วมสมัยนิดนึงนะครับ
ก็คือจะเป็นทั้ง เป็นเหมือนกับพวกส้มตำลาบอะไรอะไรประมาณนี้ที่มัน
เคยรู้มาว่าเจ้าของร้านเนี่ยเขาเป็นนักวาดภาพ
อืม อ่า
แล้วก็เขาก็เลยเปิดร้านที่นี่เพราะงั้นชั้นบนเนี่ยก็จะมีเป็นแกลเลอรี่ด้วย
อืม
เราจะขึ้นไปดูแกลเลอรี่กันแล้วก็ที่เราคุยกันตอนเย็นว่ามีชาบูดาดฟ้าที่นี่นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกัน
อืม ใช่ครับงั้นก็เดี๋ยวไปกินกันก่อน อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูภายในแกลเลอรี่กันหน่อยแล้วกันครับถือว่า ทำสวยอยู่นะ
ก็คือเอาตรงถ้าเป็นแบบ เป็นคุณสาวๆแล้วก็จะมีแบบเป็นมุมๆให้ถ่ายรูปดูแบบว่าไฮโซแล้วก็จะมีภาพวาดของ
ใช่ อืม
ที่เราเกริ่นไปตอน ก่อนหน้านี้ว่าแบบก็จะเป็นผลงานของเขาซึ่งเขาชื่อว่าครูปานนะครับ หลายๆคนน่าจะเห็นลายเส้นเนี้ยตามแบบ S&P หรือพวกโซเอนเส้นก็จะมีลายเส้นที่เป็นตัวการ์ตูนเนี้ยก็จะเป็นของครูปานนะครับ
ตรงเนี้ยเหมือนแบบมันมีเหมือนร่องรอยการที่แบบว่าเขาอาจจะมีการจัดเวิร์กช็อปหรืออะไรประมาณนี้อยู่ด้วยนะครับเพราะว่ายังมีแบบว่าร่องรอยของสี ซึ่งน่าจะเป็นสีโปสเตอร์เนาะ
เนี่ยข้างล่างมีเต็มเลย
นะฮะ เนี่ยทั้งดินสอสี พวกการอุปกรณ์เนี่ยแบบว่าเตรียมพร้อมกับการแบบว่าสร้างงานศิลปะครับผม ตอนนี้เราก็
ก่อนที่เราจะกินเราก็แบบมาอยากให้ดูวิวก่อนเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมเห็นภูเขาทองไหม
ด้านหลังนะเห็นไหมฮะทองทองนั่นคือภูเขาทองนะ ฮะ
รอบ5 โมงเย็นแสงสวยแบบอย่างนี้เลย นะครับคิดสภาพกินชาบูไปดูวิวดาดฟ้าไปอย่างเงี้ย
อืม
แล้วคือจริงๆมาเห็นกรุงเทพเกือบจะรอบไปนะ
อืม
ถ้าด้านนี้ก็จะเป็นภูเขาทองใช่ไหมฝั่งเนี้ยก็จะมีวัดอีกผมไม่แน่ใจว่าวัดอะไรนะฝั่งนู้นก็มีอีก
อืม โอเคนะครับ
ซึ่งถ้าเอาตรงถ้ามีเวลา
อืม
ไม่มากก็ร้านเนี้ยมันอยู่ตรงลาดดำเนินเลยคือเดินทางง่ายว่าเอาตรงแล้วก็ เลิกงานเนาะเลิกงานแล้วก็มากินเติมพลังวันศุกร์พักผ่อน
อืม
ก็เป็นอะไรที่ดีมาก
มันก็ถือว่าเป็นเรียกว่าเป็นอีก feel หนึ่งอะเนาะประมาณนั้น
ใช่ใช่ เพราะงั้นใครถ้าเกิดสมมติวันเนี้ยถ้าเที่ยวตามเรามาแล้วหรือว่าบางทีอยู่ในเมืองแล้วก็เอ้ยตอนเย็นไม่รู้จะกินอะไรก็ ที่นี่ครับ Chubby papaya ครับ
ครับผม
ชาบูดาดฟ้ากันเอ้ยแต่ว่าเขาไม่ได้มีตลอดนะ
อืม
ลองเช็คกันทางร้านก่อนว่าเขามีถึงวันไหนนะครับ
ใช่อย่างนั้นก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลา
กินดีกว่า
ไปกินกัน ตรงส่วนที่เป็นป่าชายเลนซึ่งก็เป็นที่ที่เราไปตรงนั้นแหละมันอาจจะไม่ใช่ป่าชายเลนที่ใหญ่อะไรมากมาย
คือมัน มันอาจจะไม่ได้สวยเหมือนแบบเราเวลาเราไปทะเลแต่ว่ามันก็เป็นมุมเล็กๆมุมหนึ่งที่แบบ กรณีเรามีเวลาน้อยๆอย่างเงี้ย สักครึ่งวันเราก็ไปที่นี่ได้เปลี่ยนบรรยากาศเรา